สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับกวางในช่อง Shining Little Mama อีกครั้งนะคะหลังจากที่กวางเนี่ยไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องแม่ลูกนะคะมานานมากเลยนะวันนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าอยากที่จะมานำเสนอเรื่องนึงนะคะที่คิดว่าหลายๆคนน่ะเจอปัญหาแน่นอนนะคะก็คือในเรื่องของการที่ลูกเนี่ยติดจุกนมเป็นอย่างมากเลยนะแล้วก็ อาทิน่าก็เป็น เด็กอีกหนึ่งคนที่ติดมากนะคะแล้วกวางก็ตามใจลูกนะคะ ลูกร้องก็ให้นะคะก็คือกวางเหนื่อยนั่นแหละถูกป่ะเราเลี้ยงคนเดียวเราเหนื่อยนะคะเรายอมรับตรงนี้เลยว่าเราเองก็ผิดนะคะ เอ่อเรากวางก็เลยเริ่มนะคะเลิก ให้อาทิน่าเนี่ยดูดจุกนมตอนประมาณหนึ่งขวบครึ่งนะคะตอนนี้อาทิน่าประมาณยี่สิบสามเดือนละเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะวันเกิดแล้วนะคะก็ นะกวางก็จะมานำเสนอวิธีการที่กวางทำนะคะแต่ว่าก่อนอื่นขอเล่าวิธีการของแม่สามีกวางนิดนึงนะซึ่งอันนี้มันไม่ได้ผลนะก็คือแม่สามีกวางนะคะเอาจุกนมเนี่ยไปจุ่มกับน้ำมะนาว <laughs> แล้วก็ยื่นไปให้ยื่นไปให้หลานเลยเออแล้วทีนี้เนี่ยอาทิน่าก็ก็ดูดแล้วแบบทำหน้าแบบ เวอร์เวอร์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบอืมก็ดูดดูดต่อดูดแล้วเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะประมาณ สี่ห้ารอบเนี่ยคือมันไม่ได้ผลไงนึกออกปะเพราะว่าดูดไปยังไงเนี่ยน้ำน้ำลายมันก็ไปจางน้ำมะนาวเนาะแล้วมันก็หายเปรี้ยวนะคะทีนี้เนี่ยอาทิน่าก็เลยดูดได้แบบสบายใจเลยนะดังนั้นเนี่ยกวางก็เลย เอาวิธีนี้แหละแบบว่าตัดสินใจละ ยังไงฉันจะต้องเลิกจุกนมลูกให้ได้นะก็คือ ตัดไปที่ปลายของ จุกหลอกเลย เออตัดไปเลยนะคะก็คือดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราดูดนะมันจะรู้สึกว่าเหมือนมีลมเข้าปากอันนี้คือลองแล้วลองดูดเอง <laughs> คือลองดูดเองเลยแล้วก็แบบ โอ้ดูดแล้วมันไม่สนุกอะคือมันมีลมเข้าปากเข้าใจว่าอารมณ์นั้นอะดังนั้นเนี่ย พออาทิน่าลองได้ลองดูดอะแล้วเขารู้สึกมันไม่คอมฟอร์ตอะคือมันไม่สบายอะค่ะแล้วแบบดูดแล้วอะไรวะมีแต่ลมอย่างเงี้ย ปฏิกิริยาแรกนะเขาแบบขว้างทิ้งเลยอะเออแล้วเขาก็ยังมาร้องขอร้องขอต่อนะคะก็คือ ไม่ว่าจะ ขอยังไงนะคะเราก็จะเอาแต่จุกอันนั้นแหละให้นะคะจนเขารู้สึกว่า เขาเริ่มชินกับการที่ เขาไม่ดูดนะคะคือเขาอยู่ได้นะคะก็นี่ก็คือเป็นวิธีการที่กวางใช้เลิก ในการดูดจุกหลอกของลูกกวางนะคะแล้วก็กวางก็ทำคลิปมาเหมือนกันนะก็คือได้มีโอกาสอัดไว้นะคะก็เลยจะเอามาให้ดูกัน <laughs> ตอนนั้นแกสงสารลูกเหมือนกันนะร้องแบบร้องไห้งอแงแต่ว่าก็ต้องตัดใจนะคะเพราะว่าถ้าเราดูดนานๆนะคะมันก็จะส่งผลในเรื่องของการพูดนะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่ฟันมันมันอะไรมันงอกออกมาแล้วแบบมันเขาเรียกมันอาจจะบิดมันอาจจะทำให้ งอกออกมาแล้วมันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็เป็นห่วงในจุดนี้ด้วยเนาะดังนั้นนะคะ ก็เลยตัดสินใจเลิกจุกได้นะคะ แล้วก็สำเร็จนะคะ ภายในเวลาประมาณ สองสาม อาทิตย์เองนะคะ คือช่วงแรกเนี่ยกลางคืนก็ให้ดูดนะคะ ดูดให้เขาหลับ แล้วพอสักพักเราค่อยๆเอาไปซ่อนนะคะ จนเขาเริ่มชินแค่นี้เองนะคะ ก็เป็นวิธีการดีๆนะคะ ที่กวางอยากจะมานำเสนอนะคะ ในการเลิกจุกหลอกของลูกน้อยนะคะ ก็หวังว่าวิธีนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากไม่น้อยให้แก่คุณแม่หลายๆท่านนะคะ เดี๋ยวยังไงลองไปดูคลิปวิดีโอที่กวางได้อัดเอาไว้ ตอนที่กวางเพิ่งเริ่ม ตัดจุกนม แล้วก็ให้อาทีน่าดูดอันนั้นดูนะคะ จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
อันนี้ก็คือเรากำลังจะทำการเลิกดูดจุกนะคะ นี่เห็นไหมตัดปลายจุกออกละเวลาเด็กดูดมันก็จะไม่สนุก <laughs> เอาเปล่า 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 อาทิน่าเอาไหมคะ อาทิน่าเอาไหมคะ อาทิน่า เอา
That is the worst thing.
แม่หนูไม่ไม่เอาจุกก็เหรอ แม่มีแค่อันเดียวนี่ไง แม่ มี
Give it to me. Give it to daddy.
แม่มีจุกแค่อันเดียวนะ
Give it to daddy.
อ่ะ
Oh.
<laughs>
Ah. Ah.
Give it to a baby.
Ah.
เรามาดูอาทิน่ากันนะคะ <laughs> มีแค่อันเดียว มีที่ดูดอันเดียว เป็นไง เหมือนเดิมไหม <laughs> ไม่เอาเหรอ ฮะ ไม่เอาจุกก็เหรอ ฮะ แม่มีแค่อันเดียวนะ อันเดียวลูก ไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มีแล้วค่ะ จุกมีอันเดียวค่ะ